เมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราโดยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคุณไมตรี ไตรติลานันท์พร้อมด้วยประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราคุณจิตรกรเผด็จศึกร่วมกันประกาศความพร้อมในการรวมพลังทุกภาคส่วนมาช่วยกันขับเคลื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราสู่ความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวฉะเชิงเทราได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราเราก็มีนโยบายสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือเป็นอาคารสถานที่เราก็จะให้ทำอารยสถาปัตย์ก็อยากให้ผู้สูงอายุคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสนั้นได้มาเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายก็อยากจะเป็นต้นแบบอารยสถาปัตย์เพื่อให้จังหวัดอื่นได้ทำตามอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมถือว่าโครงการนี้ต้องขอบคุณมูลนิธิอารยสถาปัตย์ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมเที่ยวที่ฉะเชิงเทราและผมนำเรียนนะครับผมทำแน่นอนนะครับต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ
ในนามหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะจริงๆแล้วเราเองเนี่ยเห็นความสำคัญกับคนทุกส่วนทุกที่ทุกอย่างนะฮะเราพยายามที่จะสร้างอารยสถาปัตย์เพื่อที่จะสร้างความสะดวกนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงเพื่อที่จะให้เกิดความเสมอภาคในสังคมของเราได้อย่างเป็นรูปธรรมเราจะเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ที่ให้ทุกคนเข้าถึงทุกกลุ่มเข้าถึงอย่างแน่นอนเลยครับ
แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งในจังหวัดฉะเชิงเทราในปัจจุบันก็ได้เริ่มมีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์กันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับรวมถึงที่พิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทราหรืออดีตตำหนักกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีซึ่งปัจจุบันได้มีการปรับพื้นที่ตรงทางเข้าด้านหน้าให้เป็นทางลาดและมีห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นส่วนตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ยังคงเป็นโครงสร้างแบบโบราณที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าไปเที่ยวชมกันได้ครับ
ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทรานะคะ เป็นตำหนักของรัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรงปลูกไว้ เป็นเรือนแบบทรงแบบปั้นหยา แล้วก็อนุรักษ์ของไว้หมดเลยนะคะในนี้
และที่นี่ก็วิวธรรมชาติสวยงามมากเพราะว่าติดแม่น้ำบางปะกงเลย
ใช่ค่ะ
เพราะสมัยก่อนการเดินทางก็ใช้ทางน้ำเป็นหลัก
ใช้ท่าน้ำเป็นหลัก ท่านประพาสไป ทางมณฑลปราจีนมาก็มาทรงพักแวะที่นี่
นี่ก็มีการจำลองเก้าอี้ที่รัชกาลที่ 5 ทรงเคยประทับนั่ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพระฉายาลักษณ์ของกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ซึ่งเป็นน้องของรัชกาลที่ 5 และอันนี้ก็คือรูปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ จนมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบัน อันนี้คือโต๊ะทำงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหลายสมัยมากเลย แต่ตอนนี้ทำไว้เป็นที่ถ่ายรูป อันนี้เป็นภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ เมืองฉะเชิงเทรา เป็นภาพเก่าสมัยเมืองฉะเชิงเทรา
นี่แหละครับฉะเชิงเทราเมืองแห่งสายน้ำและความศรัทธาที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครครับ